บริษัท TOT จำกัดมหาชนค่ะ ได้จัดพิธีมอบห้องเรียนต้นแบบ IT ในโครงการ TOT IT School นะคะ ให้กับโรงเรียนหัวหินวิทยาคม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีมูลค่าทั้งสิ้น 450,000 บาทค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายเกรียงเดชลิมปะอารยกุล ผู้จัดการโทรศัพท์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บริษัท TOT จำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางรัตนาจันคราปลัดอำเภอหัวหิน นายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางกุลธิดาเรนเมฆรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ดร.รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนหัวหินวิทยาคม ดร.อิทธิการนเกษมสุขจรัสแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาคม และคณะผู้บริหารจากโรงเรียนต่างๆ เข้าร่วมแสดงความยินดี สำหรับโครงการห้องเรียน TOT IT School เป็นการสร้างห้องเรียนต้นแบบ IT ให้กับโรงเรียนต่างๆ 80 โรงเรียนทั่วประเทศ เพื่อเป็นการร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 และเพื่อเป็นการขยายโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของเยาวชนไทย ให้ใช้ ICT เพื่อพัฒนาตนเอง และเสริมสร้างภาพลักษณ์ของ TOT ในการร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยโครงการดังกล่าวนี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2547 พร้อมกันนี้ บริษัท TOT จำกัดมหาชน ได้มอบอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 10 เครื่อง อุปกรณ์ ADSL Modem Wireless Router 3 เครื่อง และเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ อาทิ เครื่องปรับอากาศ โต๊ะคอมพิวเตอร์ โต๊ะอ่านหนังสือ ชั้นวางหนังสือ และหนังสือไอที รองรับโปรแกรมด้วยการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 1 เมกะไบต์ พร้อมด้วยโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์อีกจำนวนมากมูลค่ากว่า 450,000 บาท
TOT IT School นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2547 นะครับ เราเริ่มทำมา3ระยะนะครับระยะ1ถึง3เนี่ยเราทำไปทั้งหมด35 โรงเรียนนะครับส่วนระยะที่4เนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ โอกาสที่เฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ80 พรรษานะครับเราก็จัดทำระยะที่4อีก45 โครงการนะครับ รวมทั้งสิ้นก็เป็น80 โรงเรียนนะครับ
80 โรงเรียนทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศนะครับ80 โรงเรียนทั่วประเทศครับ
ค่ะ แล้วอันนี้นี่มีหลักการในการคัดสรรโรงเรียนที่จะมาเข้าร่วมโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ครับหลักการคัดเลือกนะครับก็ โรงเรียน ที่ ใกล้อยู่ในพื้นที่ในการให้บริการของ TOT นะครับที่มีข่ายสายของ TOT เข้าถึงนะฮะเราจะคัดเลือก โรงเรียนนั้นนะครับ
ค่ะและสำหรับในอนาคตนี้โครงการ TOT IT School นี้จะเดินหน้าต่อไหมคะ
ตอนนี้ก็ระยะ ที่4ก็ครบแล้วนะครับ80 โรงเรียนนะครับก็จะส่งมอบให้ทันภายในสิ้นปีนี้ทั้งทั่วประเทศนะครับ สิ้นปีนี้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ